สวัสดีพี่น้องจ้าพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายแต่พี่น้องพาพี่น้องมาเก็บขี้เหล็กแต่พี่น้องสะออนมันงามไหม ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บเอาไป บ่าวเจเพิ่นสิเอาเมือบ้านนำก็เลย เอาขี้เหล็กให้เพิ่นเมือบ้านโอ้ย สะออนความงามแต่พี่น้องไหมงามให้งามว่า บ่าวเจเพิ่นอยากได้เมือบ้านนำตัวนี้ก็เลยพาเพิ่นมาเก็บเอาเลย ของฝาก ของฝากไปให้อันแม่เพิ่น อยู่บ้านเพิ่นแหละ ของฝากของต้อน ของงามงอนคือขี้เหล็กสวรรค์ งามงามให้งามว่าไหม สะออนพี่น้องความงาม ยอดง่ายๆบ้างไหม ยอดใดกะ ว่ามันยอดน้อยๆเลย มันสูงป่ะ พี่ป้าเขาเดี๋ยวเปิดเพลงเป็นตะมวนให้พี่น้องเอ้ย
อ้อมอ้อม
เปิดอยู่ใส่อันนะ เปิดอยู่ข้างไม่ป้าอยู่ปะ ป้าสอนยอดใหญ่ใหญ่เอาเทเอาว่าเนาะ มื้อนี้ปอนไม่ยิงแต่พี่น้องจังไดกันมันไม่ยิงเราแต่พี่น้องสุขสันต์มันไม่ยิงเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยหมดสู้สู้สู้คู่ทุกคนเนาะเจ้าภาพแม่ เอฟ ซี พี่น้อง แม่ เอฟ ซี ผู้ใดมักขมๆในพี่น้องมักออมขี้เหล็กแน่ ผู้ใดมักกับคอมเมนต์บอกจอนนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เอ้า มักตองกำลังปิดว่ะ
ไม่แหละมักตอนกำลังเป็น อ๋อสูงแฮะ มีบ้งปะเนี่ยเฮ้ย
มีวะ
บ้งหลาย แต่ว่าไผสิมาเก็บกะ ไผย่านบ้งบ่กล้ามาเก็บดอกพี่น้องบ้งหลายหลาย บ้งผมปานนี้บ้งก็ยังมักเนาะ อ๋อหยอดใหญ่กระดอ แม่ เอฟ ซี ผู้ใดมักกะ มาเก็บเอาพี่น้อง <laughs> อ่อนความงามบ้างไหม งามให้งามว่า นี่เตรียมตัวสิไปบุญอีกแล้วพี่น้อง ไปหากินซีนก่อน
พนาเทิงพนาขึ้นไหม
ฮักลงมาเลยเดี๋ยว ฮักตรงนี้ขึ้น งามให้งามว่า โอ้ มาเก็บก่อนแล้ว พุดก่อนพุด นำมาแต่พี่น้อง นะต่อกล้วยก็ได้ตายไปแล้วงัวมาดึกนะ ถ้าแถบพุ่นก็มีนะเฮ้ย ที่เหลือไป ก้อน โอ้เดี๋ยวบงนะ
บงหยัง ขนวะ
กระดึบกระดึบอันนี้บอบงกาบ เหนือง บ่ย่านแต่ว่าเหนืองไหม มันไตกระดึบกระดึบกระดึบอยู่ไหนบงอะนะ งามให้งามมาพี่น้องเอ้ย สะโอน เก็บแป๊บเดียวต้องสิเต็มถุงเลย อยู่อันหลังบ้านกันก็บอลหวานกับเผือกก็ เอาไปออมกินกับแซ่บไปบอล
หมูเห็ด
เอ๊ะคือออมกินเล็กกินหรอปะ ได้หัวข้าวปลาหลายๆแซ่บ นอกข้าเสื้อนอมันก็ได้นอมันจะเป็นอาสั้นนะหลายหลายก็
นอหยัง
นอกข้า เอาปลูกอืมปลูก
มีบ่
ปลูกไว้กิน เดี๋ยวอย่างฝนเขาก็สิปลูกที่แถวหลังบ้าน ที่ลกมาปลูกหลายๆ ปลูกจากสี่ห้าสุ่มนี่ก็ซ้ำสิกินแล้วหดน้ำมันก็ออกตลอด นอกคานะ นอกคานอกคาบ้านเขาปลูกสวนตัวนั้นนอกคาป้าปลูกมันตายปลูกที่นี่ปลูกที่ปลูกไม้ นี่มันดินแข็ง มาเก็บฝากคนปะ กอน้อยแต่พี่น้อง หลายหลายก็ฟังคนก็มีเด้เห็นบ่ สองสามกออยู่
ดินแผ่นนี้เอ๊ะไปรัดล็อกไปล็อกไว้
มีพระเจ้าเออ ไอ้ดินค่อยฟังดินพูดกับฟังดินพูดกับฟังกับเจ้านะครับ อันนี้บงหลายด้วยเหรอตัวน้อยๆนะ เพื่อนเบิดบงกัดนะ กำลังฟง แล้วก็มันขี้ไล่ก็คอยมาเด็ดมันละงาม ถ้ามาเด็ดมันก็แก้มันก็ขี้ไล่ ยังเด็ดเฮงงามกับพี่น้องตัวนี้นะ ไม่หลายตัวน้อยๆนะ ผักกันตง แกงให้ลูกแม่อ่อนกิน เปิดเพื่อนลูกไม้นะ
ผักหยังเกาะ
ผักกันตง ที่มันป้าเขาอยู่หลาย
นี่ว่ากกกล้วยหั่นนะ
งัวก็เฮ็ดนะ งัวดื้อ งัวไอเปิ้ลนั่นหรอปะ
เพิ่นก็เลี้ยงงวยผ่าน
ฮะ
เพิ่นก็เลี้ยงงวยมา
อืม อ่อนงาม
เออ หนามปักแล้ว
เนี่ย
ย่อยเฮยอิดก็งามอยู่ก็ค่อยเอา
อืม ตู้เย็นที่บอกจะเอามาเมื่อวานนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไว้
ตู้เย็นคนก็มาแคร์นะ
มาแค่สามมาก
นี่เคยมาแคร์ก่อนนะหลายให้หลายว่าอยู่หั่นนะ
มากแก้วะ
อืม บ่ป้าสามมากหลายมากนี่ก็
มีแต่ มีแต่ มีแต่แอปเปิ้ลน่ะกินอยู่เฮือนกะ ข้อยบ่ฮู้ข้อยบ่ฮู้ซ้ำว่ากินได้
มามา
ป้าดู เด้ย จะกระปีนขึ้นเอาเอ้ย
คุณบอกคันบตัดมันจะแก้แบบนี้หรอปะ
มาเกาะขี้เหล็ก
ไอ้ขี้เหล็กขาว
ขี้เหล็กขี้เหล็ก เอ้าไม่อย่างเกาะขี้เหล็กขาวสิวะ
ให้ไปเอากอขึ้นตัดคุณ ยังมานำมา
โอ้ยเห็นห่ม
เออมีโฮม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขาห่มก่อน
งามงามเลยตัวนี้งาม มันตัวสีขาวตัวนี้นะ นี่ขี้เหล็กขาวพี่น้องอันนี้เป็นขี้เหล็กแบบสีแดงๆสีมันต่างกัน
สุ่มนอก
อยู่เพื่อนก็มีแต่ข้อยกับอีแม่มักกินนะอีพ่อบ่บ่มักขม พ่อกับอีแม่มัก พี่น้องเอ้ยสะออนความงามพี่น้องยังเก็บยังมันยังม่วน มื้อนี้กับวันไม่ยิงอีกเด้พี่น้องเอ้ย วันไม่ยิงลาว
พุ่นพุ่น
อืม ไป เก็บเอาก่อนละหน่อยสะออนมันงาม อันนี้เป็นรักค่ะเป็นรักน้ำมันกับเจ้า
ที่บ้านอันนี้นะบ้านจำบุญแบบ
ฮะ
ปลูกน้องเลี้ยงน้องเนาะ
มีก็ พูดอยู่แถวใต้
ขึ้นตลอดมือตลอดวันเลย
ตัวนี้มันหดหน้ามันขึ้นตลอดหดน้ำมันเร็วเร็วงองนะ ไม่กินตลอด อันนี้กินอันแดงอีกแหละ ป้าน้องไม้บออกปะ ออกกับของเพื่อน
เฮ้ย
ฮะ
ยุงกัด
โอ้บงเห็นบงอีกแล้ว
ประตูบอกเอาบุงไปฝากเราเลย เอาวันนี้
ฝากเอา อันนี้สำหรับของไอ้ตุ๊กเด้อเพิ่นว่า
ตุ๊กตาแกวิไล <laughs> แล้วบอก เอาบงติดไม้ติดมือมา
นี่บริโป้งหลายแต่กระเด็ดนี่เอ้ย ไป ไปเก็บนอกบ้านเก่าของเก็บอันอันอิดยังเหลือหลายอยู่ ไป บงพี่น้อง <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยแปะ
บยาน
กำลังเริ่มโป้งก็เลยเด็ดนะเฮงเด็ดเฮงโป้ง โป้งตลอด เวลาค่อยสิอัน ตากปลาไปค่อยก็เอาลวกอันนี้ออกแล้วก็ตาก ดึงออก บงขึ้นไหมคือเก้า
แฮ่งตัดแฮ่งแตกแม่นบ่
อืมให้ตัดให้แตก ถ้าบ่ตัดมันก็แก่เลย ดึงลงมาเลย แอปเปิลมันไปหาหน่อไม้บอกเมื่อเช้าเมื่อเช้าค่อยไปหาหน่อไม้ก่อน
ไผ
แอปเปิล
เพิ่นไปกันเลยเด้อมื้อนี้
หาหน่อไม้บ่
เกือเปลือง
ไปคนเดียวสิ เอามันงามเนาะ ฮ้อนแล้วบัดนี้เริ่มฮ้อนแล้ว ยังดึงออกมาแห้งโป่งเลย งามขนาด งามกว่าคนเก็บเลย อ้าพี่น้องฮ้อนฮ้อนวะ นี่แต่งโตพี่น้องแต่งโตจะไปบุญ <laughs> นี่หลายแล้วพอแล้วบอสมีนะ จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็พอแล้วเนาะ สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศสำนี้จ้าพี่น้องจ้า จังไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจจนนี้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเด้อพี่น้อง นี่สิเมื่ออ้อมใส่ ตีนจอกหมูแล้วก็หนัง หนังเค็มเลยพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย